คนนี้ก็ไม่เอา เนี่ย คนนี้ก็ไม่เลิศ โอ้ยคนนี้หนักเลยเอาไปแหละ
นี่เธอทำอะไรเนี่ย ฉันนั่งมองเธอตั้งนานแล้ว
กำลังเลือกอยู่อะสิตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเอาดาราคนไหนมาสัมภาษณ์ในรายการเราดี ดูสิเธอ มีทั้งเคนภูมิภูมิณเดชน์บอยปกรณ์ก็มานะจ๊ะ
คืออะไรอ่ะ คือเขาเขียนจดหมายเข้ามาอยากจะมาออกรายการ Asian Link ว่างั้น
ใช่อะสิ นี่ขนาดออกอากาศไปแค่ 5 เทปนะเธอเรตติ้งก็ดีเวอร์เอ้ยดังใหญ่แล้ว ฉันว่านะที่รายการเราเรตติ้งดีขนาดนี้นะ เพราะว่าได้พิธีกรสวยๆ มากความสามารถอย่างฉันแน่เลย รางวัลเอมมี่อวอร์ดปีหน้านี่ต้องเป็นของฉันแน่นอน
เอมมี่อวอร์ดอย่าหวังนะจ๊ะ ไปท่องสคริปต์ให้มันเป๊ะๆก่อนดีกว่าปะ
แรง
แม่สองเนี่ยท่องให้มันจบก่อนดีไหม
รู้ได้ไงอะ
อ้าวก็วันนั้นเธอยังถามฉันอยู่เลยน่าเกลียดมากยังจะมาหวังรางวัลอะไรไหนเอามาดูซิมีใครบ้าง
อย่าไปบอกใครเขานะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เฮ้ยทอมครูซ
ไม่เอา
ก็น่าสนนะ
มันคุยไม่รู้เรื่องหรอก
โอ้โหเป็นไงดีจะตาย
เฮ้ยเธอ
ทำไม
จดหมายเชิญเราไปงานสัมภาษณ์วง Infinite อะ
เฮ้ยไหนดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปนะไปนะ
งาน Infinite Fun with Infinite The First Fan Meeting in Thailand
ชื่อยาวดีนะ
โอ้โห ที่โรงแรมชาเทรียม
ไปไหม
ประเด็นคือ
กี่โมงกี่โมง
วันนี้ไง วันนี้บ่าย 2ไง
เธอนี่มันจะบ่าย 2แล้วนะ
อ้าวไปดิ ไปปะ Infinite เลยนะ
ไปไปไป
เฮ้ยไปดิ เก็บของเก็บของ เปลี่ยนเสื้อผ้า เก็บของ เปลี่ยนเสื้อผ้า
เว้ย
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะทรงกับบีก็อยู่ในรถค่ะกำลังเตรียมตัวจะไปพบกับ Infinite
ฮูยอน
ที่โรงแรมชาเทรียมค่ะ
ตื่นเต้นอยากเจอฮูยอน คอนซื้อป๊อปคอร์นกินอยู่
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ที่หน้าโรงแรมชาเทรียมค่ะ เราสองคนนะคะจะมางานแถลงข่าวของ
Infinite
Infinite เย่วันนี้นะคะ
ใช่เหรอ
ใช่ Infinite วันนี้เขาแถลงข่าวกันแบบ
อ๋อ
Exclusive สุดๆไปเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะ ไปเลยตามมาค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราสองคนก็กำลังรอ Infinite มาแถลงข่าวอยู่ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ยไปติดตามค่ะ และตอนนี้นะคะ Infinite ก็กำลังจะมาแล้วค่ะคุณผู้ชม
หลังจากที่เรารอ
ตกมานาน
꺼져버린 썩은 장작 같은 슬픔에 타버린 날 끌어본다. 지금 내 맘이 왜 아직 내 맘을 매일 설레고 헤매게 하는지 걸어본다. 사랑에 날 굳게 만든지도.
아이야 먼저 가 어기야 뛰어맞자 어기야 뛰어 되찾을 거야. 잠시야 아파도 결국엔 웃으리 나.
คุณผู้ชมค่ะ ยิ้มให้ค่ะน่ารักมากอ่ะ
1위도 할 수
ยิ้มให้จริงๆนะ
그래 나 독한 맘으로 널 버리려 했어. 애써 본능을 짓밟아버리며 그려진 너에 대한 집착 또한 다.
คุณผู้ชมค่ะโบกมือให้ด้วย
จนทุกคนที่ได้
น่ารักอะ
ถึงการพัฒนาในการ
ชอบ
뭔가에 홀린 듯 눈가에 맺힌 너를 쫓아.
절대 너란 끈을 놓지 않을래. 내가 네 맘 돌릴 거니 괜찮아. 가슴 쥐 뛰어도 별거 아니야.
Infinite คิดอย่างไรกับ Infinite ไทยค่ะ
눈에 보여요.
คุณซองยอลบอกว่า Inspirit ชาวไทยอะค่ะแบบน่ารักมากๆ แล้วก็แบบเหมือนขี้อายมากๆอะค่ะเพราะว่าแบบทุกครั้งที่แฟนคลับเข้ามาหา Infinite อะค่ะคือเขาบอกว่าแบบรู้เลยว่าแบบมีหัวใจที่ตาแล้วก็แบบจะวิ่งเข้ามาตลอดเวลาเราก็เลยคิดว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ
지켜봐왔잖아 네 사랑을 긴 이별에 늘 상처받을 바엔 난 게 나.
멋진 퍼포먼스와 멋진 무대들이 준비되어 있으니까요. 태국 인스피릿 여러분들 오셔서 정말 저희랑 같이 즐기셨으면 좋겠습니다. 많이 많이 와주세요. ผมรักคุณ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี fan meeting ครั้งแรกในเมืองไทยนะคะ พวกเขาบอกว่ามีเตรียม performance ที่เท่แล้วก็มีการแสดงที่ดีให้ทุกคนได้ชมกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็พวกเขาบอกว่าอยากได้มาชม fan meeting กันเยอะๆนะคะสำหรับคนค่ะ
คุณผู้ชมอ่ะอูยอนน่ารักมากยิ้มให้ด้วยอ่ะ
K-pop แล้วก็ศิลปินเกาหลีมากขึ้น
โบกมือให้ด้วยนะจริงๆ
จากที่ได้เห็นว่าแต่ละคนผ่านทางราย
네가 날 봤잖아 내가 널 끝까지 지켜줄게.
인 여러분들, 저희가 이번에 이렇게 태국 활동을 하면서 정말 저희도 재밌는 추억 만들고 가는 것 같고요. 드디어 내일 있을 팬미팅에서 정말 같이 재밌게 놀았으면 좋겠습니다. 감사합니다.
ค่ะการมาเมืองไทยครั้งนี้เพียงเสียดายมากเลยนะคะแค่3-4วันเองนะคะแต่ว่าพวกเขาได้มีความทรงจำที่ดีๆกลับไปอะค่ะ
ขอบคุณครับ
나에게 너 하나밖에 없어. 아무도 널 대신할 수 없어. 아무리 노력해봐도 안 돼, 정말 안 돼. 이건 날 네가 제일 잘 알잖아. 너 없이 나 아무래도 안 되잖아. 괜찮다면 잠깐만 얘기 좀 해. 아무리 바빠도 아주 잠시면 돼. 그래도 한 번만 다시 기회를 줘. 너 없이 나는 살 수가 없어. 이렇게 널 포기할 순 없어. 꼭 한 번만 더 날 받아주길 바래, 주길 바래. 정말 나의 욕심이란 걸 알지만
เมื่อกี้น่ารักมากมากเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยยังไม่พอเพียงเท่านี้เราจะไปงาน meeting
อ่า
Infinite ที่สยามกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปยังไงกันดี
เนี่ยรถตู้เขาได้ไหม
รถตู้ Infinite ค่ะ
너 하나밖에 없어.
아무도 널 대신할 수 없어. 그래도 한 번만 다시 기회를 줘.
Oh my god.